สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Nita Cafe' กันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะว่าครูจะมีเทคนิคดีๆ ในการทำเค้กอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามให้ครูด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำเค้กโรลที่เป็นรูปน้องหมีกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเค้กของเราเนี่ยค่ะผสมสีนะคะ ใครจะชอบหมีตัวขนาดไหนนะคะ ก็แล้วแต่เราได้หมดนะคะ อันนี้ในภาพนะคะที่ครูทำก็คือจะมี 2 แบบก็คือ 1 หมีเป็นสีน้ำตาลทั้งตัวเลย หรือว่าที่ครูจุดสีขาวๆไว้ก่อนเพื่อให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันตรงจมูกตรงกลางเป็นสีขาวแล้วก็ล้อมด้วยสีน้ำตาลอีกทีนะคะ จากนั้นเราก็เทเนื้อเค้กลงไปนะคะ เนื้อเค้กเราอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้อีกวันนี้ของครูนะคะ ในคลิปจะดูน้อยๆ เพราะว่าครูแบ่งทำ อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ เวลานั้นเราก็เทลงไป ถ้าจะเกลี่ยเนี่ยคือมันต้องเหมาะสำหรับคนที่รู้ใจนะคะ ถ้าจะเกลี่ยต้องเกลี่ยเบาๆ เพราะบางทีด้านล่างเนี่ยมันจะอาจจะขยับเขยื้อนได้นะคะ ถ้าเนื้อเค้กเยอะกว่านี้เวลานั้นเขาจะแผ่ตัวไปเองแล้วอาจจะไม่ต้องเกลี่ยก็ได้ ของครูพอดีมันมีนิดเดียวก็เลยเกลี่ยให้มันเสมอกันนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะสุกออกมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นหมีหรือว่า <laughs> เป็นตัวอะไรไม่รู้นะคะ เราก็พยายามเข้าข้างตัวเองว่ามันคือหมีนะคะหลังจากนั้นครูก็จะใช้สีผสมอาหารนะคะ แต้มแต้มแต้มนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนั่นเอง แต้มแต้มนะคะ ให้มันดูสวยงามนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำครีมมาบีบ เวลานั้นใครจะทำแผ่นใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ได้หมดนะคะ เอาที่เราสะดวกนั่นเองค่ะ ค่ะ เวลาเราเกลี่ยครีมนะคะ ถ้าเรา มีการไล่ระดับที่มันเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องใช้สปาตูล่าปาดอีกครั้ง ก็นำเนื้อขนมนะคะ มาวางทับอีกชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปาดด้านข้างให้สวยงามนะคะ ใครจะทำแผ่นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้วันนี้ครูสาธิตทำให้ดูขนาดเล็กๆให้ดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก่อนตัดแนะนำนำไปแช่สัก10นาทีนะคะ เพื่อให้ครีมเขาเกิดการเซ็ตตัวนะคะ กับเนื้อขนมนะคะ หลังจากนั้นบางคนก็จะใช้เลื่อยไฟฟ้าหรือจะใช้มีดธรรมดาก็ได้ เอาที่เราถนัดค่อยๆเลื่อยลงไปนะคะ อย่ากดลงไปมันจะปิ้นออกมานั่นเองนะคะ